สวัสดีค่ะ ติ๋งจากช่อง Tingnee Channel นะคะ ติ๋งฝากกดlike กดแชร์ กดติดตามช่องติ๋งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ คลิปนี้ติ๋งมาแชร์สูตรการดูแลผิวหน้าด้วยสูตรมาร์กหน้าแค่สองอย่างนะคะ ก็จะมีผิวหน้าที่สวยใสได้ค่ะ สูตรนี้ก็จะมีผงกาแฟแล้วก็โยเกิร์ตนะคะ ใช้ของยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ โยเกิร์ตใช้รสธรรมชาตินะคะ โยเกิร์ตนะคะ ช่วยทำให้ผิวหน้าของเราขาวใสขึ้น ช่วยชะลอวัย แล้วยังทำให้ผิวของเรากระชับขึ้นนะคะ ผงกาแฟค่ะ ผงกาแฟมีสารคาเฟอีนนะคะ ที่ช่วยยับยั้งการอักเสบของสิว กระตุ้นการสร้างคอลลาเจน และยังทำให้ผิวเด้ง และก็ยังเป็นแหล่งต้านอนุมูลอิสระ ที่ช่วยป้องกันการเกิดริ้วรอยก่อนวัย แล้วก็ยังทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาทำครีมมาร์กหน้ากันเลยค่ะ จะใช้โยเกิร์ตหนึ่งช้อนชานะคะ กาแฟค่ะ ใช้หนึ่งช้อนชาเหมือนกันค่ะ อย่างละหนึ่งช้อนชานะคะ เดี๋ยวเราก็คนครีมมาร์กหน้าให้เข้ากันค่ะ นี่ค่ะเสร็จแล้วนะคะ ง่ายๆใช้แค่โยเกิร์ตแล้วก็ผงกาแฟนะคะ สูตรนี้ก็จะทำให้ผิวหน้าของเราเนียนนุ่มขึ้น ผิวกระจ่างใสขึ้นนะคะ นี่ค่ะ ให้มาร์คทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีแล้วล้างออกนะคะ ติ๋งแนะนำให้ทำสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งค่ะ เดี๋ยวเราไปมาร์คหน้ากันเลยนะคะ ไปทำครีมสูตรมาร์กหน้าสูตรนี้กันดูนะคะ นี่ค่ะง่ายๆค่ะ นี่นะคะ ทำสูตรนี้เป็นประจำแล้วก็สม่ำเสมอนะคะ จะทำให้ผิวหน้าของเราเนียนนุ่มขึ้น ผิวหน้าของเราขาวกระจ่างใสขึ้นด้วยนะคะ นี่ค่ะ ถ้าใครชอบสูตรนี้กดlike กดแชร์ กดติดตามติ๋งด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ